สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการใช้งาน โปรแกรม VMware Workstation Pro ในการจำลอง Windows นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ลงโปรแกรม VMware นะครับ เพื่อนๆก็สามารถลงได้ตามคลิปในช่องของผมคลิปนี้เลยนะครับ เดี๋ยวคลิปลิงก์คลิปนี้ ผมจะแปะไปให้ใต้ล่างคลิปนะครับ เพื่อนๆก็กดเข้าไปดูจากลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ดูวิธีการติดตั้งโปรแกรม VMware พร้อมคีย์นะครับ เมื่อเพื่อนๆติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาดูวิธีการใช้งานกันครับ วิธีการใช้งานนะครับ เราก็เปิดไปที่โปรแกรม VMware Workstation Pro นะครับเมื่อเราเปิดมาแล้วนะครับ ตรงนี้ในหน้านี้นะครับเขาก็จะมีให้เราเลือกอยู่ สาม อย่างนะครับ ก็คืออันแรกอันนี้นะครับ Create a new Virtual Machine นะครับ จะเป็นการสร้างเครื่องเสมือนขึ้นมาใหม่นะครับ ในกรณีที่เรายังไม่เคยสร้างเครื่องเสมือนไว้นะครับ เราก็ต้องสร้างเครื่องเสมือนขึ้นมาใหม่โดยใช้ปุ่มนี้นะครับ หรือใครจะไม่ใช้ตรงนี้นะครับ ก็ไปที่ไฟล์ แล้วก็เลือก New Virtual Machine ตรงนี้ก็สร้างได้เหมือนกันนะครับ ต่อมาอันนี้นะครับ ก็คือจะเป็นการเปิดไฟล์ Virtual Machine ที่เราสร้างไว้แล้วนะครับ ขึ้นมาเพื่อใช้งานต่อนะครับ เช่นสมมุติว่าเราสร้างเครื่องเสมือนไว้แล้ว แล้วเราก็เซฟไปอีกที่หนึ่งแล้วเราลบโปรแกรมออกหรือลง Windows ใหม่นะครับ เราจะใช้งานไฟล์อันนั้น เราก็คลิกที่ตรงนี้ แล้วเราก็ไปเลือกไฟล์คอมจำลองของเราที่เราเคยสร้างเอาไว้แบบนี้นะครับ เราก็เลือกมา แล้วเขาก็จะสร้างคอมจำลองให้เราที่เราเคยทำไว้ขึ้นมาใหม่นะครับ ส่วนอันนี้ Connect to Remote Server นะครับ อันนี้ผมไม่เคยใช้นะครับ ก็เคยก็ไม่สามารถแนะนำได้นะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้สร้างเครื่องเสมือนไว้เลยนะครับ เราก็ทำการสร้างขึ้นมาใหม่โดยคลิกที่อันนี้นะครับ เครื่องหมายบวกตรงนี้ เพื่อสร้างเครื่องเสมือนขึ้นมาใหม่ จากนั้นนะครับ เมื่อเราคลิกสร้างเครื่องเสมือนขึ้นมาใหม่แล้ว ก็จะมีหน้าต่างนี้เด้งขึ้นมา ก็จะมีให้เราเลือกสองหัวข้อนะครับ ก็คือหัวข้อบนนี้จะเป็นการเลือก แบบว่าสร้างเครื่องเสมือนรุ่นเบต้านะครับ ถ้าใครเลือกอันบนอันนี้ ก็คือวิธีการตั้งค่าเครื่องเสมือนมันจะน้อยฝ่านะครับ ถ้าเกิดใครเลือกอันล่างนี้นะครับ ก็เราจะต้องตั้งค่าเครื่องเสมือนเองทุกอย่างนะครับ ตั้งแต่ระบบ partition จะเอาเครื่องเสมือนรุ่นไหน เอาพื้นที่เท่าไหร่ ระบบ network อะไร อันเนี้ยพวกเนี้ยประมาณนี้คือเราต้องสร้างเองทั้งหมดเลยนะครับ สร้างใหม่ทั้งหมด ถ้าใครเลือกอันล่างนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครเลือกอันบนนะครับ ก็คือเขาจะมีการตั้งค่ามาให้บางส่วนแล้ว เราก็แค่เลือกไฟล์ Windows หรือไฟล์ Linux ต่างๆ เอามาใช้สร้างเครื่องเสมือนแค่นั้นเองนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ผมก็แนะนำว่าให้ใช้เป็นอันบนนะครับ เราจะได้ไม่ต้องตั้งค่าอะไรมากมายให้มันยุ่งยากนะครับ อันนี้ผมก็จะเลือกเป็นอันบนเลยนะครับ จากนั้นเราก็กด next ต่อมาในหน้านี้นะครับ เขาก็จะมีให้เราเลือกสาม choice นะครับ choice บนก็คือให้เราเลือกไฟล์ Windows นะครับ หรือไฟล์ระบบปฏิบัติการอื่นๆ จาก Drive ซี ดี นะครับ ถ้าใครจะเอาไฟล์จากไฟล์ Windows จาก Drive ซี ดี นะครับ เราก็เลือกที่อันบนตรงนี้ ต่อมาหัวข้อที่สอง Install this image file ไอ เอส โอ นะครับ ถ้าใครเลือกหัวข้อที่สองนี้นะครับ ก็คือจะเป็นการจำลอง Windows โดยเขาให้เราเลือกไฟล์ ไอ เอส โอ Windows ก่อนนะครับ แล้วก็ทำการเลือก Windows เลือกรุ่น Windows ที่จะลง แล้วก็เลือก Product Key แล้วก็สร้างชื่อ User สร้างรหัสผ่านก่อนนะครับ พอเวลาเราไปลง Windows แล้วเขาก็จะข้ามขั้นตอนการลง Windows บางขั้นตอนไปนะครับ เขาก็จะลงให้เราเลย โดยที่เราไม่ต้องไปตั้งค่าอีกแล้วนะครับ แล้วก็หัวข้อที่สามนี้นะครับ จะเป็นการสร้างเครื่องเสมือนขึ้นมาเฉยๆนะครับ โดยที่เรายังไม่ได้เลือกไฟล์ ไอ เอส โอ ที่เราจะใช้ในการจำลอง Windows นะครับ หัวข้อที่สองกับหัวข้อที่สามมันจะแตกต่างกันนะครับ พูดง่ายๆก็คือถ้าใครเลือกหัวข้อที่สองนะครับ เวลาเราจำลองเราลง Windows มันจะมีขั้นตอนให้เราเลือกนะครับ ลงว่าเราจะลงแบบไหน ใส่คีย์อะไร กดตกลงยอมรับข้อตกลงอะไรนู่นนี่นะครับ ถ้าเกิดเราเลือกหัวข้อที่สอง เขาจะข้ามขั้นตอนตรงนี้ไป แต่ถ้าเกิดเราเลือกข้อที่สาม อันนี้ก็คือขั้นตอนการลง Windows ตรงนั้นจะยังอยู่นะครับ ให้เราทำตามขั้นตอนการลง Windows ไปเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขออธิบายหัวข้อที่สองก่อนนะครับ ถ้าเกิดใครจะใช้ในหัวข้อที่สองอันนี้นะครับ เมื่อใครจะใช้หัวข้อที่สองอันนี้นะครับ เราก็ติ๊ก แล้วเราก็เลือกที่ปุ่มตรงนี้ แล้วเราก็เลือกไฟล์ ไอ เอส โอ Windows ที่เราจะเอามาทำเครื่องเสมือนของเรานะครับ จากนั้นเราก็กด Next ในหน้านี้นะครับ เขาก็จะให้เราใส่ Product Key นะครับ ในช่องตรงนี้ ถ้าเกิดใครไม่มีก็ยังไม่ต้องใส่ก็ได้ ต่อมาช่อง Version for Windows Install ก็คือเขาจะให้เราเลือกไปเลยนะครับ ว่าเราต้องการจะลง Windows รุ่นไหนครับ อันนี้เป็น Windows สิบ นะครับ Windows สิบ มันก็จะมีหลายรุ่นนะครับ อันนี้ผมขอเลือกเป็น Windows รุ่น Pro แล้วก็ชื่อ User นะครับ ในคอมจำลองอันนี้ผมก็ใช้เป็นชื่อนี้เลย แล้วก็ Password อันนี้ใครจะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ Password กับ Confirm Password เมื่อเราตั้งค่าตรงนี้ได้แล้ว เราก็กด Next แล้วก็กด Yes จากนั้นในหน้านี้นะครับ เขาก็จะให้เราเลือกนะครับ ตรงหัวข้อนี้เขาก็จะแจ้งว่า Virtual Machine Name ก็คือชื่อของเครื่องชื่อของไฟล์จำลองนะครับ เขาก็ตั้งชื่อมาให้เราแบบนี้ ถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนเป็นชื่ออื่น เราก็เปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะครับ Location ก็คือตำแหน่งที่เก็บไฟล์จำลองคอมพิวเตอร์นะครับ ก็เขาก็จะระบุมาเป็นตำแหน่งนี้ ถ้าใครไม่อยากให้ใช้ตำแหน่งนี้นะครับ เราก็คลิกที่ Browse ตรงนี้ แล้วเราก็ไปเลือก Drive หรือโฟลเดอร์ที่เราจะเก็บไฟล์จำลอง Windows ของเรานะครับ อันนี้ผมขอใช้เป็นค่าเริ่มต้นของเขาเลยนะครับ จากนั้นก็กด Next ต่อมาในหน้านี้นะครับ เขาก็จะให้เลือกว่าในคอมพิวเตอร์จำลองของเรานั้น จะมีพื้นที่ให้ใช้งานกี่จิกนะครับ โดยพื้นที่ที่เขากำหนดมาคือ หกสิบ จิกนะครับ ในการจำลอง Windows สิบ Windows อื่นอาจจะให้พื้นที่มาไม่เท่ากันนะครับ แล้วแต่เขาจะกำหนดไว้เป็นค่าเริ่มต้น ก็ถ้าใครอยากได้พื้นที่มากกว่านี้เราก็เปลี่ยนตัวเลขได้เลยนะครับ อันนี้ผมขอใช้เป็นค่าเริ่มต้นของเขาเลยนะครับ แล้วก็จะมีสองช้อยให้เราเลือกตรงด้านล่างนี้นะครับ ก็คือเลือกข้อนี้นะครับ เขาจะสร้างไฟล์เครื่องเสมือนขึ้นมารวมเป็นไฟล์เดียวให้เราเลยนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ เขาจะสร้าง ถ้าใครเลือกอันที่สองนี้ เขาจะสร้างไฟล์เครื่องเสมือนขึ้นมา แต่ว่ามีแยกหลายๆไฟล์ในโฟลเดอร์เดียวนะครับ อันนี้เขากำหนดไว้เป็นหัวข้อที่สอง ผมก็ใช้ตามที่เขากำหนดนะครับ ก็คืออันที่สอง จากนั้นก็กด next ต่อมานะครับ อันนี้เขาก็จะแจ้งรายละเอียดที่เราตั้งค่าเมื่อกี้นี้ ถ้าเกิดใครที่อยากจะแก้ไขการตั้งค่าบางส่วนเมื่อกี้ เราก็คลิกที่ปุ่ม Customize Hardware นี้ก็ได้นะครับ อันนี้นะครับเป็น VMware Version สิบหก เขาไม่มีให้ตั้งแล้วนะครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเราสามารถตั้งค่าได้ อันนี้นะครับ เมื่อไม่มีเราก็กดโค้ดไปนะครับ ไม่เป็นไร จากนั้น ตรงนี้เราก็กด Finish เพื่อเสร็จสิ้น นี่นะครับ เขาก็จะสร้างเครื่องคอมจำลองให้เรานะครับ นี่นะครับ เขาก็จะข้ามขั้นตอนการลง Windows ต่างๆมานะครับ แล้วก็มาถึงหน้าลง Windows ตรงนี้เลย อันนี้เดี๋ยวผมขอปิดไปก่อนนะครับ เดี๋ยวขออธิบายหัวข้อที่ สาม ก่อนนะครับในหน้านี้นะครับ ถ้าเกิดใครเลือกหัวข้อที่สาม ตรงนี้นะครับ เมื่อเราเลือกหัวข้อที่สาม ตรงนี้แล้ว เราก็กด next จากนั้นนะครับ เขาก็จะให้เราเลือกว่าเราจะจำลองระบบปฏิบัติการอะไรนะครับ อันนี้ผมก็เลือกเป็น Microsoft Windows หรือถ้าเกิดใครจะจำลองระบบอื่นก็เลือกที่อันอื่นนะครับ แล้วก็มาดูตรงเวอร์ชันนี้นะครับ เขาก็กำหนดให้เป็น Windows สิบ and Later หรือไม่ฟานะครับ ตรงนี้ ถ้าเกิดใครไม่ได้จำลอง Windows สิบ นะครับ เราก็ไปเลือกดูว่าเราจะจำลอง Windows อะไรนะครับ เราก็มีให้เลือกอยู่ในการหลายรุ่นนะครับ อันนี้ผมจำลองเป็น Windows สิบ หกสิบสี่ นะครับ ผมก็คลิกเลือก Windows สิบ หกสิบสี่ ตรงนี้ จากนั้นก็กด Next ต่อมาในหน้านี้นะครับ เขาก็จะแจ้งชื่อไฟล์จำลองนะครับ แจ้งว่าชื่อไฟล์จำลองนั้นชื่ออะไร แล้วก็ตำแหน่งที่เก็บไฟล์จำลองนะครับ อันนี้ผมได้อธิบายไปแล้วเมื่อสักครู่นะครับ ก็จะไม่ลงรายละเอียดนะครับ ก็กด next ไปเลย หน้านี้นะครับก็คือหน้าเลือกจำนวนพื้นที่ฮาร์ดดิสก์ในเครื่องจำลองนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ลงรายละเอียดอะไรนะครับ เมื่อกี้ได้อธิบายไปแล้ว ก็กด next ไปเลย ในหน้านี้เขาก็จะสรุปที่เราตั้งค่ามานะครับ อันนี้ผมก็ไม่ขอลงรายละเอียดนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมก็ได้อธิบายไปแล้วเช่นเดียวกันนะครับ ก็กด finish ไปเลย นี่นะครับเราก็ได้เครื่องจำลองมาแล้วนะครับ แต่ว่าเรายังไม่ได้ใส่ไฟล์ ไอ เอส โอ Windows ที่เราจะจำลองนะครับ เราก็ต้องมาใส่ไฟล์ ไอ เอส โอ Windows ที่จะจำลองกันก่อนนะครับ เราก็มาคลิกที่ Edit Virtual Machine Setting ตรงนี้ แล้วเราก็มาเลือกที่ ซี ดี ดี วี ดี SATA จากนั้นเราก็เลือกตรงหัวข้อนี้นะครับ แล้วก็คลิกปุ่ม Browse ตรงนี้ แล้วก็ไปเลือกไฟล์ ไอ เอส โอ Windows ที่เราจะใช้ทำการจำลอง Windows จากนั้นนะครับ เราก็กดโอเคนะครับ แต่ว่าในหน้านี้นะครับ มันยังสามารถตั้งค่าอื่นๆได้อีกนะครับ เช่น อันนี้ Memory นะครับ ก็คือ แรม ที่ใช้นะครับ อันนี้เขากำหนดมาให้สองจิกนะครับ ถ้าเกิดใครต้องการเพิ่มนะครับ เราก็มาคลิกที่ตรงนี้ แล้วก็คลิกลากเพิ่มแรมได้นะครับ เราจะใช้แรมในเครื่องคอมจำลองกี่จิกเราก็เลือกไปนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้ก็คือเลือกจำนวนคอที่จะใช้ในเครื่องจำลองนะครับ อันนี้ถ้าเขาเลือกให้เท่าไหร่ผมก็แนะนำว่าให้ใช้เท่านั้นเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ ฮาร์ดดิสก์นะครับ ก็คือเมื่อกี้เราเลือกมาที่ หกสิบ จิกนะครับ ถ้าเกิดใครไม่พอใจนะครับ เราก็สามารถเพิ่มหรือลดได้นะครับ ในหน้านี้มันก็จะมีให้เลือกเพิ่มหรือลดนะครับ เราก็เลือกได้นะครับ เลือกที่ Expand Disk ตรงนี้ เราคลิกปุ่มตรงนี้แล้วเราก็เลือกพื้นที่ ฮาร์ดดิสก์ ต่อมาอันนี้ Network อันนี้ก็คือ อันนี้ผมไม่ได้ใช้นะครับ ก็คือจะไม่ขอแนะนำนะครับ แล้วก็ ยู เอส บี อันนี้ผมก็ใช้เป็นค่าที่เขาเริ่มต้นนะครับ แต่ถ้าเกิดใครต้องการข้อมูลเพิ่มเติมในการตั้งค่าตรงส่วนนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองดูวิธีในอินเทอร์เน็ตดูอีกทีหนึ่ง อันนี้ผมก็แนะนำได้แค่ที่ผมใช้งานเท่านั้นนะครับ อันนี้นะครับ เอาสรุปนะครับ เมื่อเราเลือกไฟล์ ไอ เอส โอ ที่เราจะใช้ในการจำลอง Windows ได้แล้วนะครับ แล้วก็ปรับแต่งแรม ปรับแต่งพื้นที่ ฮาร์ดดิสก์ได้แล้วนะครับ เราก็คลิกโอเค จากนั้นนะครับเราก็คลิกที่ปุ่มตรงนี้นะครับ power ตรงนี้ เขาก็จะเริ่มทำการจำลอง Windows ให้เรานะครับ อันนี้นะครับ เขาก็จะแจ้งว่า ในบางหน้าคอมจำลองนะครับ เราจะไม่สามารถขยับเมาส์ได้นะครับ เพราะว่ามันอยู่ในคอมจำลอง ถ้าเกิดใครจะปลดล็อกเมาส์นะครับ เราก็ปลดด้วยการกดปุ่ม Control กับปุ่ม Alt นะครับ พร้อมกัน เขาก็จะปลดล็อกเมาส์ให้เราสามารถใช้เมาส์ได้นะครับ ในบางหน้าที่คอมจำลองไม่สามารถใช้เมาส์ได้นะครับ เขาก็จะปลดล็อกให้เราแบบนี้ อันนี้ต่อมานะครับก็จะเป็นขั้นตอนการลง Windows นะครับ ก็คือใครที่เลือกหัวข้อที่สามนะครับ เขาก็จะไม่ข้ามขั้นตอนการลง Windows นั่นเอง สมมุติว่าเราลง Windows สิบ มีขั้นตอนอย่างไร เราก็ต้องทำตามขั้นตอนตรงนั้นนะครับ อันนี้ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการลง Windows หน้าแรก อันนี้เราก็กด Next ไปเลย นี่ก็กด Install อันนี้เดี๋ยวผมจะขอกรอวิดีโอให้เร็วนะครับ เพื่อข้ามขั้นตอนการลง Windows ไปนะครับ ผมคิดว่าขั้นตอนการลง Windows หลายๆคนก็คงจะลงเป็นแล้วนะครับ หรือใครที่ยังลง Windows ไม่เป็นนะครับ ก็ไปดูคลิปวิธีการลง Windows ในคลิปจาก YouTube ของคนอื่นๆดูก็ได้นะครับ เขาก็จะสอนวิธีการลง Windows ไว้อย่างละเอียดนะครับ ก็วิธีการมันก็จะเหมือนกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมก็จะขอข้ามไปเลยนะครับ เมื่อเราลง Windows เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เข้าสู่หน้าจอ Desktop แล้วนะครับ อันนี้เราก็ลง Windows เสร็จสิ้นเหมือนกับเราลง Windows จริงนะครับ ลงใหม่ๆเลยยังไม่ได้ลง driver อะไรเลยนะครับ ถ้าเกิดใครนะครับ ต้องการจะเก็บไฟล์นี้ไว้ต่างหากนะครับ โดยที่เราขี้เกียจไปเริ่มจำลอง Windows ตั้งแต่เริ่มต้นใหม่นะครับ เราต้องการจะเก็บไฟล์นี้ไว้แค่นี้นะครับ เราก็กดหยุดเครื่องจำลองตรงนี้ จากนั้นนะครับ เราก็ไปยังที่อยู่ของไฟล์เสมือนของเรานะครับ จากนั้นนะครับเราก็เก็บไฟล์คอมพิวเตอร์เสมือนตัวนี้นะครับ เราก็ Copy ไป แล้วก็เอาไปวางไว้ที่ที่เราต้องการจะเก็บไฟล์ตรงนี้นะครับ ไว้ในโฟลเดอร์ไหนก็ได้นะครับ พอเวลาเราจะใช้งานไฟล์นี้นะครับ เราก็ก๊อปจากที่เราเก็บไว้นั้นเอามาใส่ไว้ในโฟลเดอร์ไหนก็ได้อีกที่หนึ่งนะครับ แล้วเราก็เปิดโปรแกรม VMware ขึ้นมานะครับ มันก็จะเข้าหน้าแรกแบบนี้ เราก็คลิกที่ Open Virtual Machine อันนี้ แล้วเราก็ไปยังไฟล์นะครับ เราก็เปิดไปยังไฟล์ ไปยังโฟลเดอร์ที่เก็บไฟล์คอมจำลองที่เราจะเอามาใช้นะครับ แล้วเราก็เลือกตรงนี้ แล้วกด Open ครับ เราก็จะได้คอมเสมือนที่เราทำเสร็จแล้วเอามาใช้งานอีกครั้งหนึ่ง โดยที่เราไม่ต้องเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นนะครับ ก็อันนี้นะครับ ถ้าเกิดใครหยุดไว้นะครับ แล้วต้องการจะต่อเราก็คลิกที่ปุ่มนี้ หรือตรงนี้ได้เลยนะครับ เราก็จะเปิดคอมเสมือนต่อจากที่เราปิดเอาไว้ อันนี้นะครับ ก็เราจะได้คอมเสมือนเหมือนตอนที่เราลง Windows ใหม่ๆ เรายังไม่ได้ลง driver อะไรนะครับ ภาพมันก็จะไม่เต็มจอแบบนี้ ถ้าเกิดเราอยากจะให้มันเต็มจอสีดำแบบนี้นะครับ เต็มจอสีดำเลย เราก็ทำการคลิกขวาที่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เลือก Install VMware Tools ตรงนี้ จากนั้นนะครับเราก็เปิดเข้าไปยัง This พี ซี นี่นะครับ เข้า This พี ซี จากนั้นมันก็จะขึ้น Drive ดี วี ดี Drive VMware Tools ตรงนี้มาให้นะครับ การติดตั้ง VMware Tools นี้ครับ ก็เหมือนกับเราติดตั้ง Driver เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ พอเราติดตั้งแล้วเราก็จะสามารถใช้งานนะครับ ก็คือจะสามารถดึงไฟล์จาก ยู เอส บี หรือแชร์โฟลเดอร์จากเครื่องจริงเอามาใส่เครื่องจำลองได้นะครับ ถ้าเกิดเราไม่ลง VMware Tools นะครับ จะไม่สามารถดึงไฟล์จากเครื่องจริงเข้ามาใส่ในคอมจำลองเพื่อทดลองได้นะครับ เราจะต้องลง driver มันก่อนนะครับ ลง VMware Tools นี้ก่อน จากนั้นนะครับ เมื่อเข้าสู่หน้าต่างการติดตั้ง VMware Tools ตรงนี้ เราก็คลิก Next แล้วเราก็คลิก Next แล้วก็กด Install เมื่อติดตั้งเครื่องมือ VMware Tools ในคอมเสมือนเสร็จแล้วนะครับ ก็จะขึ้นหน้านี้แล้วก็คลิกที่ Finish นะครับ แล้วหน้านี้มันก็จะเต็มจอให้เราแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ทำการ Restart นะครับ อันนี้เขาก็จะขึ้นให้เรา Restart นะครับ เราก็ Restart เครื่องคอมจำลองของเราเลย เมื่อ Restart กลับเข้ามายังหน้าจอเดสก์ท็อปแล้วนะครับ อันนี้เราก็ลงเครื่องมือ VMware Tools เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ภาพมันก็จะมาเต็มจอ แล้วเราก็จะสามารถแชร์ไฟล์จากเครื่องจริงเข้ามาใส่เครื่องจำลองได้นะครับ แต่ว่าเราต้องตั้งค่าก่อนนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นการแชร์ไฟล์จากเครื่องจริงเข้าสู่เครื่องเสมือนนะครับ ถ้าเกิดใครมีโปรแกรมอะไรที่ต้องการจะทดสอบนะครับอยู่ในเครื่องจริง แล้วเราต้องการจะเอาไฟล์นั้นนะครับ เข้ามายังคอมเสมือนของเรานะครับ คอมจำลองของเรา ก็มีวิธีการดังนี้ ก็ให้เราคลิกขวาที่ตรงนี้ แล้วเราก็เลือก Setting จากนั้นเราก็เลือกที่ Option แล้วเราก็เลือกที่ Share Folder ตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันจะปิดอยู่นะครับ เราก็เลือกเป็นอันที่สองนะครับ ที่ผมใช้ผมจะใช้เป็นอันที่สองตรงนี้นะครับ แล้วก็ติ๊กถูกตรงนี้ จากนั้นเราก็ไปที่ Add แล้วก็จะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมา แล้วก็กด Next แล้วเราก็กด Build แล้วเราก็เลือกไปยังโฟลเดอร์หรือไดรฟ์ที่เก็บไฟล์ที่เราต้องการนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขอแชร์ทั้งไดรฟ์เลยนะครับ ก็คลิกที่ไดรฟ์นี้ที่ผมต้องการจะแชร์นะครับ จากนั้นเราก็กดโอเค แล้วเราก็กด next แล้วก็กด finish ต่อมานะครับ ถ้าเกิดใครมีต้องการจะแชร์ไดรฟ์อื่นอีก เราก็คลิกที่ add นะครับ แล้วเราก็เพิ่มไปนะครับ หรือถ้าใครจะลบออกเราก็คลิกที่ปุ่ม remove อันนี้เลือก แล้วก็คลิกที่ปุ่ม remove เขาก็จะลบออกให้นะครับ จากนั้นเราก็กดโอเค แล้วเราก็ไปที่ This พี ซี เขาก็จะขึ้น Network Location ก็คือตรงนี้นะครับ ก็คือไดรฟ์ที่เราแชร์ไว้นะครับ เราก็กดเข้าไป แล้วก็จะขึ้นไดรฟ์ E ที่ผมแชร์ไว้เมื่อกี้นะครับ เราก็กดเข้าไป แล้วก็ไปเลือกไฟล์ที่เราต้องการจะเอามาใช้ในคอมจำลองนะครับ แล้วเราก็ก๊อปลากลงมานะครับ หรือถ้าเกิดไฟล์ของใครอยู่ใน ยู เอส บี นะครับ เราก็เสียบ ยู เอส บี จากนั้นนะครับ มันก็จะมีข้อความขึ้นมาอย่างนี้ เราก็กดโอเค นี่นะครับ ถ้าเกิดเขาไม่เพิ่มให้นะครับ ไม่เพิ่ม ยู เอส บี ในคอมจำลองให้ เราก็คลิกที่ คลิกที่ วี เอ็ม นะครับ แล้วก็เลือกที่หัวข้อนี้ แล้วก็เลือกลงมาที่ชื่อ ยู เอส บี ที่เราเสียบนะครับ ก็คือตรงนี้ของผมเป็น ยู เอส บี Kingston สามจุดศูนย์ นะครับ แล้วเราก็เลือกที่ Connect เขาก็จะเด้งหน้านี้ขึ้นมา แล้วก็กดโอเค ก็กดโอเคก็จะเพิ่ม ไดรฟ์ ยู เอส บี ให้เราตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราจะออกเราก็คลิกที่ VMware แล้วก็เลือกที่หัวข้อนี้ แล้วก็เลือกที่ชื่อ ยู เอส บี ของเรา แล้วก็เลือกที่ Disconnect ตรงนี้นะครับ เขาก็จะตัดการเชื่อมต่อออกไป ต่อมานะครับ ถ้าเกิดใครต้องการจะให้หน้านี้นะครับ มันเต็มจอเหมือนกับ Windows จริง เราก็คลิกที่ตรงนี้ เขาก็จะทำให้เราแบบเต็มจอเหมือนกับ Windows จริงเลยนะครับ แล้วถ้าเราจะกดออกเราก็คลิกย้อนกลับ ตรงนี้ ก็จะย้อนกลับมาครับ ก็วิธีการใช้งานที่ผมใช้งานอยู่ประจำนะครับ มันก็จะมีวิธีการเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงเพื่อนๆก็ลองศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมดูอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อจะได้เกิดการใช้งานของเพื่อนๆที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ในคลิปนี้ผมอาจจะมีข้อผิดพลาดบ้างนะครับ ตรงนี้ผมก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็แนะนำได้แค่ที่ผมใช้งานจริงๆนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบคลิปวิธีการใช้งานโปรแกรม VMware ไว้เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปของผมนะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับ ในคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอสวัสดีครับ